สวัสดีครับ ผมยิบ จากเขาว่ากันว่าสตอรี่ เรื่องนี้เป็นเรื่องราวของอาชา ที่เกิดขึ้นตอนที่เขายังคบอยู่กับก้อยแฟนเก่า ก้อยเป็นคนจังหวัดนครสวรรค์ แต่ตัวของอาชาเองเป็นคนกรุงเทพ และด้วยความที่ก้อยเองจะต้องเรียนต่อปริญญาโท ที่มอแห่งหนึ่งย่านรามคำแหง ซึ่งมันก็ทำให้ในวันที่มีสอบ ก้อยก็จะต้องเข้ากรุงเทพ และเปิดห้องในโรงแรมใกล้ๆกับมหาวิทยาลัยเพื่อความสะดวก โดยจะมีอาชาที่มาอยู่เป็นเพื่อน และก็มาถึงวันที่ก้อยจะต้องขึ้นมาสอบที่มหาวิทยาลัยอีกครั้ง อาชาเองก็ทำหน้าที่ติดต่อและจองโรงแรมที่เขาเคยจองทุกครั้งให้กับก้อย เพื่อเวลาที่ก้อยจะมาถึงนั้นจะได้เข้าพักในทันที ซึ่งโรงแรมนั้นก็เป็นโรงแรมที่อาชามักจะจองอยู่บ่อยๆ เพราะมันใกล้กับมหาวิทยาลัย และก็อยู่แถวๆละแวกบ้านของอาชาเองด้วย เมื่อมาถึงห้องหมายเลขสองสองสอง อาชาก็ไขกุญแจเปิดประตู พร้อมกับก้อยแฟนสาวทันที แต่ทันทีที่เปิดประตูออก อาชากลับได้กลิ่นเหม็นอับ พุ่งเข้ามาปะทะหน้า เขาเริ่มรู้สึกแปลก แต่ก็เก็บความสงสัยไว้คนเดียวก่อน เมื่อเดินเข้ามาภายใน เขาก็สัมผัสได้อีกว่า ห้องนี้จะมีลักษณะที่แปลกกว่าห้องอื่นๆที่เขาเคยพัก เพราะว่าลักษณะของประตูห้องน้ำกับเตียงนอนนั้น มันตรงอยู่ในตำแหน่งที่ตรงกันแบบเป๊ะๆพอดี แต่เขาก็ไม่ได้คิดอะไร อาชาใช้เวลาอยู่กับก้อยสักพัก และไม่นานนัก ก้อยก็ต้องออกไปสอบ นั่นจึงทำให้ตัวของอาชาเอง ต้องนอนรออยู่ในห้องเพียงผู้เดียว ในช่วงเวลาที่ก้อยออกจากห้องไปแล้ว อาชาเองก็นั่งเล่นดูทีวี เพื่อฆ่าเวลารอก้อยสอบเสร็จและกลับมา แต่ระหว่างที่เขากำลังนั่งอยู่บนเตียงเพียงคนเดียวนั้น อาชากลับมีความรู้สึกว่า พื้นที่นอนของเตียงด้านที่ไม่มีคนนั้น มันยุบลงไป เหมือนกับว่ามีคนกำลังนอนอยู่ ในตอนนั้นเขามั่นใจว่าตัวเองยังมีสติครบ ไม่ได้รู้สึกเคลิ้มหลับแต่อย่างใด เมื่อนึกขึ้นได้ และเห็นร่องรอยยุบนั้นกับตาของตัวเอง อาชาจึงเปิดประตูห้อง และออกไปนั่งรอก้อยที่ร้านข้าวแถวๆโรงแรมทันที หลังจากก้อยสอบเสร็จ พอเธอกลับมาถึงห้องแล้วไม่เจออาชา เธอจึงโทรหาและเมื่อได้รู้ว่า ตัวเขาเองมานั่งคอยอยู่ที่ร้านข้าวใกล้ๆและก้อยก็ไม่ได้ว่าอะไร และหลังจากที่ทั้งคู่กินข้าวกันเสร็จ เดินเที่ยวกันจนหมดวัน เมื่อถึงเวลาก็กลับเข้ามาพักที่โรงแรมแห่งนี้เหมือนเดิม ซึ่งโดยส่วนตัวแล้ว เวลาที่นอนด้วยกันประจำ ก้อยมักจะเป็นคนที่ชอบนอนเปิดทีวีไว้ ก้อยจึงเลือกที่จะนอนทางฝั่งขวามือ เพราะเธอจะได้นอนดูทีวีที่ตรงกับตำแหน่งที่นอนของเธอได้ถนัด ส่วนตัวของอาชาจะนอนที่ทางฝั่งซ้าย ซึ่งอีกด้านหนึ่งก็ติดกับผนังห้อง ในช่วงเวลาที่ทั้งคู่นอนกันอยู่นั้น ก้อยเองก็นอนตะแคงขวาดูทีวี ส่วนอาชาก็นอนตะแคงหันหน้าเข้าฝาผนัง แต่ในระหว่างนั้น เขาก็จะคอยหันหน้ามาดูว่า ก้อยได้หลับไปแล้วหรือยัง หรือยังดูอยู่เรื่อยๆ จนถึงเวลาประมาณเกือบๆเที่ยงคืน อาชาได้หันมาดูอีกครั้งก็เห็นว่า ก้อยนอนหลับในขณะที่เปิดทีวีอยู่แบบนั้น ช่วงเวลาที่อาชากำลังจะพลิกตัว หันหน้ามาทางฝั่งเดียวกับก้อย สายตาของเขาก็เหมือนเห็นเป็นรูปร่างของผู้หญิงคนหนึ่ง ใส่เสื้อคลุมสีขาว เดินเข้าห้องน้ำไปแบบพอดิบพอดี อาชาตกใจกลัวมาก รีบหันหน้ากลับเข้าฝาผนัง และข่มตาให้ตัวเองนอนหลับไปจนถึงเช้า เมื่อถึงรุ่งเช้าก็เหมือนเดิม ที่ก้อยจะต้องออกไปสอบ และอาชาเองจะต้องอยู่ในห้องนั้นคนเดียว แต่ครั้งนี้อาชาก็รู้แล้วว่า ในห้องนั้นคงมีอะไรแปลกๆ เขาจึงเลือกที่จะลงไปนั่งรอก้อยที่ร้านข้าวร้านเดียวกัน โดยไม่ยอมให้ตัวเองอยู่ภายในห้องนั้นคนเดียวอย่างเด็ดขาด และเมื่อถึงเวลาที่ก้อยสอบเสร็จ ทั้งคู่ก็พากันไปเดินเที่ยว ดูหนัง จนถึงเวลาที่จะต้องกลับมานอนพักเหมือนเดิม ในครั้งนี้ อาชาเป็นคนถือกุญแจห้อง เดินนำหน้าเข้ามาเปิดประตู และก็เป็นอีกครั้งที่เมื่อเปิดประตูออกมา อาชาก็สัมผัสได้กับกลิ่นที่เหม็นอับขึ้น แต่ในครั้งนี้เขารู้สึกได้เลยว่ากลิ่นนั้นมันเหม็นเน่ามากกว่าวันแรกอย่างมาก แต่อาชาเองก็พยายามที่จะเก็บอาการ เพราะไม่ต้องการให้แฟนสาวของเขากลัว หลังจากอาบน้ำและเตรียมตัวที่จะนอน สิ่งที่ทำให้อาชาเริ่มเอะใจก็คือ ในวันนี้ ก้อยเป็นคนเอ่ยปากขอนอนทางฝั่งซ้ายที่ติดกับผนังแทน ซึ่งมันก็ผิดปกติ แต่อาชาก็ไม่ได้ว่าอะไร เขาก็เปลี่ยนที่นอนกับก้อยในทันที หลังจากที่ปิดไฟนอนสักพัก อาชาที่ตอนนี้นอนอยู่ทางฝั่งขวาติดกับประตูห้องน้ำ ก็หันหลังมาดูว่าก้อยนั้นนอนหลับแล้วหรือยัง เมื่อเห็นว่าก้อยนั้นนอนหันหน้าเข้ากำแพง เขาจึงพลิกตัวกลับมานอนต่อในท่านอนหงาย ในตอนนี้สิ่งที่อยู่ตรงหน้าของอาชาคือโต๊ะเครื่องแป้ง แต่ในตอนนี้มันกลับไม่ได้มีแค่โต๊ะเครื่องแป้งเพียงอย่างเดียว ทันทีที่สายตาของอาชาปรับความชัด เขาก็เห็นว่ามีร่างของผู้หญิงในชุดนอนสีขาวร่างหนึ่งนั่งอยู่นิ่งๆ หันหลังให้กับเขาอยู่แบบนั้น อาชานอนมองร่างนั้นด้วยอาการใจเต้นอยู่สักพัก แต่ไม่นานนัก ผู้หญิงคนนั้นก็ค่อยๆเอามือขวาของตัวเอง มาจับที่เส้นผม ส่วนมือซ้ายก็ทำท่าลูบหัวของตัวเองไปด้วย ทำท่าแบบนั้นซ้ำไปซ้ำมาอยู่สักพัก โดยมีอาชาที่ยังคงนอนมองด้วยสายตาที่เบิกโพลง เป็นช่วงเวลาที่บีบหัวใจมากสำหรับอาชาในตอนนี้ หลังจากที่นอนมองดูเธอคนนั้นทำท่าเดิมซ้ำไม่ถึงห้านาที ผู้หญิงคนเดิมก็เริ่มใช้มือข้างขวา หยิบหวีที่โต๊ะเครื่องแป้งขึ้นมาหวีผมของเธออย่างช้าๆ เธอค่อยๆหวีผมแสกไปออกทางข้างขวา ซึ่งโดยปกติ ในลักษณะที่เธอคนนั้นนั่งหันหลังอยู่ จะต้องเห็นเป็นหนังศีรษะ แต่ในครั้งนี้ อาชาเองกลับเห็นเป็นเหมือนลวดลายของคิ้วทั้งสองข้าง พอเธอคนนั้นหวีผมต่อ เขาก็เริ่มเห็นจมูกเห็นลูกตาเห็นปาก เธอนั่งหวีผมอยู่ตรงนั้นไปเรื่อยๆ สักพัก อาชาก็ได้ยินเสียงเธอร้อง เมื่อเห็นแบบนั้นเขาเองก็ทนไม่ไหวอีกต่อไป รีบหันหลังกลับไปจับที่ตัวของแฟนสาว พร้อมกับบอกว่าไป เมื่อสิ้นสุดคำพูดไม่ถึงเสี้ยววินาที ก้อยเองก็เด้งตัวขึ้นมา แล้วรีบจูงมือของอาชาออกจากห้องนั้นไป โดยที่ไม่พูดอะไรกันสักคำ นั่นจึงแสดงว่าช่วงที่อาชานอนมองร่างด้วยอาการใจสั่นอยู่นั้น ตัวของก้อยเองก็คงจะสัมผัสได้อยู่ตลอดเวลา พอทั้งคู่วิ่งลงมาถึงชั้นล่าง ก้อยก็เป็นคนเอ่ยปากถามด้วยอาการสั่นๆว่าคืนนี้ทั้งคู่จะไปนอนที่ไหน เมื่อกลับเข้าไปที่ห้องพวกเขาก็เจอผีหลอก อาชาจึงได้พาก้อยกลับไปตั้งหลักที่บ้าน เมื่อตกลงกันได้จึงพากันกลับไปในคืนนั้นเลย และเมื่อถึงตอนเช้า อาชาก็ต้องเป็นคนมาเอากระเป๋าที่ลืมทิ้งเอาไว้ และเช็คเอาท์ออกก่อนกำหนดจากโรงแรมนั้นทันที เมื่อออกมาจากโรงแรมแห่งนั้น หลังจากลองถามถึงประวัติของห้องกับใครหลายๆคน ก็ไม่มีใครรู้และก็ไม่มีใครบอก อาชาเองก็ถอดใจ ไม่อยากจะรู้ถึงประวัติห้องนี้อีกแล้ว เพราะเขาคิดว่า เขาคงจะไม่กลับมาอีก เวลาผ่านไปหนึ่งอาทิตย์ หลังจากที่ก้อยสอบเสร็จและกลับบ้านที่นครสวรรค์ไปแล้ว อาชาเองก็ได้เช่าห้องในอพาร์ตเมนต์แห่งหนึ่ง ซึ่งอยู่ใกล้ที่ทำงานเพื่อเอาไว้นอน และอาทิตย์หนึ่งจะกลับบ้านเพียงหนึ่งครั้ง ซึ่งมันก็เป็นเรื่องที่แปลกทุกครั้ง เวลาที่อาชากลับมานอนที่บ้าน เขากลับโดนผีอำตลอด และผีตนนั้นก็เป็นผีตนเดียวกันกับที่เจอในห้องสองสองสองของโรงแรมที่เคยไปนอนอยู่ อาชาเจอเหตุการณ์แบบนี้อยู่ทุกครั้ง เวลานอนที่บ้านเขาก็เริ่มทนไม่ไหว ในคืนหนึ่ง เขาเลยตะโกนด่าผู้หญิงคนนั้นออกไป มึงเป็นใคร ถ้ามึงจะมาหลอกก็ออกมาเลย ออกมาให้กูเห็นหน้าหน่อย และเมื่อพูดจบยังไม่ทันไร จู่ๆ ตัวของอาชาก็ขยับไม่ได้ เหมือนถูกตรึงไว้แบบนั้น เขาทำได้เพียงหันหน้าไปทางซ้ายและขวา เวลาไม่นานนัก สักพัก ประตูห้องนอนของเขาก็เปิดออกมา พร้อมกับร่างของผู้หญิงคนหนึ่ง ผมของเธอยาวถึงตาตุ่มปิดหน้าปิดตาไว้ หลังจากเดินเข้ามาในห้อง ก็หยุดนิ่งจ้องมองอาชาที่นอนอยู่บนเตียงแบบนั้น และในขณะที่อาชายังไม่ทันได้ตั้งตัว จู่ๆ เธอในชุดสีขาวก็พุ่งตัวเข้ามายืนประชิดติดขอบเตียงของเขาอย่างรวดเร็ว จนอาชาเองก็สะดุ้งและใจเต้น ตอนนี้เขาทำได้แต่หันหน้าหนี สิ่งที่อยู่ตรงหน้าไปทางอื่นเพียงเท่านั้น ไม่นานนักก็มีเสียงดังเข้ามาในโสตประสาท มึงอยากเห็นกูมากนักไม่ใช่หรอ ไหนมึงหันหน้ามาสิ อาชารู้ดีว่าถ้าเขาหันกลับไปจะต้องพบเจอกับอะไร เขาจึงพยายามอย่างเต็มที่เพื่อจะเกร็งคอและไม่หันหน้าไปมองอย่างเด็ดขาด เมื่อต่อสู้ขัดขืนกันอยู่สักพัก พยายามดิ้นให้ตัวเองหลุดจากอะไรก็ตามที่ตึงเขาเอาไว้ และเมื่อรู้สึกได้ว่ามันเริ่มจะคลาย อาชาก็ดิ้นอย่างสุดตัว สุดท้ายเขาก็ลุกขึ้นจากเตียง และโวยวายลงไปข้างล่าง จนแม่ของเขาที่นอนอยู่ก็ตื่นขึ้นมาด้วยอาการตกใจ หลังจากได้พูดคุยและเล่าเรื่องราวทั้งหมดที่ได้เจอมาแล้ว แม่ของอาชาเองก็ตัดสินใจพาเขาไปที่วัดในวันรุ่งเช้าทันที เมื่อไปถึงวัดก็ได้พบเจอกับหลวงตา เขาก็พาอาชาเดินเข้าไปในโบสถ์ โดยกำชับว่าห้ามเอ่ยปากพูดอะไรทั้งนั้น และเมื่อเข้าไปข้างใน หลวงตาก็ผูกข้อมือและจัดบทสวดชุดใหญ่ที่ตัวอาชาเองก็ไม่รู้จัก หลังจากเสร็จสิ้นพิธี หลวงตายังบอกอีกว่า ให้ตัวของอาชาเองพาก้อยที่เป็นแฟนของเขามาที่วัดแห่งนี้ด้วย เพราะถ้าช้าก็อาจจะไม่ทันการ อาชารับคำจากหลวงตาโทรหาก้อยให้เข้ามาในกรุงเทพทันที แล้วก็เป็นจังหวะโชคดีของก้อย ที่สามารถนั่งรถเข้ามาในวันพรุ่งนี้ได้เลย และเมื่อมาถึงวัด หลวงตาก็พาก้อยเข้าโบสถ์และจัดการทำพิธีกรรมแบบเดียวกันกับที่เขาทำให้อาชา จนเมื่อทั้งคู่ออกมา หลวงตาก็ได้บอกความจริงแก่เขาทั้งสองคนว่า สิ่งที่อาชาและก้อยได้เจอคือ วิญญาณที่เสียชีวิตอยู่ที่ห้องสองสองสองในโรงแรมแห่งนั้น ซึ่งวิญญาณนั้นเป็นคู่กัน และเมื่ออาชาและแฟนได้เข้าไปพัก พวกเขาทั้งสองจึงแยกกันตามแต่ละคนไป โดยก้อยจะเจอวิญญาณของฝ่ายชาย ส่วนอาชานั้นก็จะเป็นวิญญาณของผู้หญิงที่ตามเขาอยู่ตลอด หลังจากที่รับรู้ พวกเขาทั้งคู่ก็ได้มาคุยกันอีกครั้งว่า ในคืนนั้นแต่ละคนได้พบเจออะไรบ้าง อาชาได้เล่าเรื่องที่เขาเจอ ส่วนก้อยนั้นก็เล่าเรื่องของเธอที่อาชาเองก็เพิ่งได้รับรู้ว่า ในคืนแรก ก้อยได้เจอเงาของผู้ชายคนหนึ่ง มายืนมองเธอตลอดทั้งคืน และในคืนที่สอง หลังจากที่ขอสลับที่กับเขาแล้ว ช่วงเวลาที่เธอหันหน้าเข้ากำแพง ก้อยเองก็นอนไม่หลับ และรู้สึกตัวตลอดว่ามีใครสักคนนอนข้างๆ แต่ไม่ใช่อาชาอย่างแน่นอน และเมื่อเธอลองหันกลับมา เธอก็พบกับใบหน้าของผู้ชายคนหนึ่ง ที่นอนตะแคงข้างมองเธอแบบใกล้ชิด ซึ่งมันคงเป็นเวลาเดียวกับที่อาชาเอง ก็เจอผีผู้หญิงบนโต๊ะเครื่องแป้ง และหลังจากที่อาชาสะกิด ก้อยจึงได้เด้งตัวขึ้นมาและพากันออกจากที่นี่ในทันที ถ้าใครชอบเรื่องผี ความเชื่อ สิ่งลี้ลับ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ